สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้องเรียนครูฮารากุเสนอตอนสระโอะแอบซ่อนตัวอยู่
สวัสดีค่ะเด็กๆ มีใครรู้บ้างว่าผลไม้ที่คุณครูถือ มีชื่อว่าอะไร
กังเฟยรู้ครับมันคือส้ม โอ้น่ากินจัง
แต่ก่อนที่กังเฟยจะกินได้นั้น กังเฟยจะต้องบอกคุณครูก่อนนะคะว่าส้มเนี่ยมีสระอะไรผสมอยู่
โอ้โห ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย กังเฟยเห็นแต่สอเสือ ไม้โท แล้วก็มอม้า ไม่เห็นจะมีสระตรงไหนเลยครับ
อย่างนั้นก็อดกินนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ รู้ไหมคะว่าคำว่าส้ม มีสระอะไรผสมอยู่ ลองสะกดดูแล้วจะรู้คำว่าส้ม สะกดว่าสอ โอมอสมไม่โท ส้ม ใช่แล้วล่ะค่ะคำว่าส้ม มีสระโอแอบซ่อนตัวอยู่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แล้วทำไมไม่มีสระโอะปรากฏในคำว่าส้มเลยล่ะครับ คุณครูหลอกพวกเราหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ คือเรื่องเป็นงี้สระโอะเนี่ยเป็นสระที่ขี้น้อยใจมากๆเลยค่ะ เวลาที่มีพยัญชนะ หรือตัวสะกดมาต่อท้าย สระโอะเนี่ยก็จะน้อยใจแล้วก็ลดรูปหายไป ดังนั้นแล้วคำว่าส้มเลยไม่มีสระโอะปรากฏอยู่นั่นเองค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปตะลุยเซเว่นเพื่อตามหาคำที่มีสระโอะกัน
เย่เย่เย่กำลังร้อนอยู่พอดี อยากไปอยากไป
ไปกันเลยค่ะ เข้ามาเลยเย็นสบายมากๆเลยค่ะ อากาศข้างนอกนี่ร้อนมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ไปตามหาคำที่มีสระโอะกัน นี่ค่ะ คุณครูเจอแล้วคำว่า ร่ม รอโอมอรมไม้เอก ร่ม มีสระโอแอบซ่อนตัวอยู่
กังเฟยก็เจอเหมือนกันครับคำว่า ยาดม ยออายา ดอโอบอดมคำว่าดม มีสระโอแอบซ่อนตัวอยู่
นม นอโอมอนม มีสระโอแอบซ่อนตัวอยู่
โอ้โห คำนี้เจอได้มากเลยครับ คน คอโอนอคนคำว่าคน มีสระโอแอบซ่อนตัวอยู่
กังเฟยเนี่ยหาคำง่ายมากๆเลยนะ และคำสุดท้ายค่ะ ผ้าห่ม ผออาผาไม่โทผ้า หอโอมอห่มไม่เอกห่ม คำว่าห่มมีสระโอแอบซ่อนตัวอยู่ โอ้โห เราได้คำที่มีสระโอลดรูปไปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เวลาเข้าเซเว่นเจอคำอะไรบ้างที่มีสระโอลดรูปแอบซ่อนตัวอยู่ ยังไงอย่าลืมเม้นมาบอกคุณครูด้วยนะคะ คุณครูขอตัวไปกินส้มก่อนนะคะ
แบ่งกังเฟยบ้างสิครับ กังเฟยก็หาเจอตั้งหลายคำนะ
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป บ๊ายบายค่ะ